ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะช่วงเก็บตัวโควิดนะคะ ตอนนี้เราก็อาจจะไม่มีอะไรทำเรามาอัดคลิปสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำ how to การแต่งตัวดีกว่าค่ะ แต่การแต่งตัวคราวนี้นะคะฟอสจะทำ how to เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อไหมพรมค่ะ เพราะว่าเสื้อไหมพรมเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในไอเทมที่สาวๆเนี่ยก็นิยมใส่นะคะ เพราะว่าเสื้อไหมพรมนอกจากจะดูน่ารักกุ๊กกิ๊กสีพาสเทลสดใสแล้วเนี่ย ก็คือมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องรีดผ้าด้วยนะคะ ถ้ากรณีเป็นเสื้อไหมพรม ทีนี้เนี่ยเราจะมีการสอดแทรกภาษาอังกฤษผสมเข้าไปในคลิปต่างๆด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราอยากจะให้บางคำเนี่ยบางทีเราอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแขนกุดเนี่ยจะต้องพูดภาษาอังกฤษว่ายังไง แขนสั้นพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ เราจะสอดแทรกคำศัพท์เหล่านี้ในการสอน how to ครั้งนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูเลยว่าตอนนี้นะคะเราจะมีเสื้อผ้าแตะแบบต่างๆกันในลักษณะที่เป็นแบบไหมพรมนะคะ อยู่ประมาณห้าแบบ ซึ่งฟอสจะลองแนะนำนะคะว่าแบบไหนใส่แล้วดูผอมหรือว่าดูเพรียวขึ้นนะคะ เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยปัญหาอาจจะไม่เหมือนกันอาสำหรับฟอสอิงตามแบบของฟอสก่อนเลยละกันนะ ของฟอสเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาคือ รูปร่างเล็กนะคะ คือตัวเล็กไหล่เล็กเอวเล็ก แต่มีปัญหาคือช่วงแขนใหญ่ ทีนี้นะคะ คนไหนที่มีปัญหาเดียวกับฟอสเนี่ยก็คือสามารถแต่งตามฟอสได้เลย แต่ถ้าคนไหนที่มีปัญหาที่ตรงกันข้าม อาจจะต้องประยุกต์กันนิดนึง อาจจะใส่ตรงข้ามสิ่งที่ฟอสแนะนำนะคะ อันนี้นะคะเราจะมาให้ดูว่า ห้า แบบที่เรามาแนะนำเสื้อไหมพรมนะคะ เป็นแบบยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูว่าเสื้อไหมพรมในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า Guernsey ค่ะ Guernsey นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวสะกดให้นะคะว่าสะกดยังไง Guernsey เนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยได้ยิน เราจะรู้คำว่า knitting หรือว่าคำว่า knitting แปลว่าไหมพรมมากกว่านะคะ แต่จริงๆเราสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ มาดูแบบแรกนะคะ เราจะมาดูแบบที่ใส่แล้วไม่ผอมกันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือคอกลมนะคะ จะเป็นเรียกว่า round neck นะคะ ตัวอย่างของคอกลม อ่ะ เอามาให้ดูก่อนนะคะ คอกลมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราใส่คอกลมแล้วเราจะไม่ผอมเสมอไป ก็ต้องเลือกดูประเภทด้วย ที่จะให้ดูคอกลมสองแบบนี้นะคะ คอกลมเนี่ย อันเนี้ย round neck ทั้งทั้งคู่นะคะ แต่จะให้ดูว่าใส่แบบไหนผอมไม่ผอม ทั้งที่เป็นคอกลมเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะเนื้อผ้าจะแตกต่างกันด้วย เดี๋ยวฟอสจะลองใส่สองแบบนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบแรกของการใส่แบบคอกลมนะคะ ซึ่งสำหรับฟอนนะคะ ฟอนไม่ค่อยแนะนำแบบนี้เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเอออย่างของฟอนเนี่ยฟอนเป็นคนมีปัญหาตรงที่ว่าเป็นคนช่วงแขนอวบนะ คือตัวเล็กแต่แขนอวบ ทีนี้เนี่ยใส่แบบนี้มันอาจจะยิ่งทำให้เน้นเข้าไปใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งมันเป็นทรง round neck หรือว่าคอกลมอย่างที่บอก และเป็นคอกลมที่ไม่ได้แบบเว้าหรือต่ำลงมานะคะ คือเป็นคอกลมที่ค่อนข้างจะติด ติดคอ มันทำให้แบบเหมือนพอเราไม่เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอะ่ะ มันก็จะดูตันๆนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงตัวเนี่ยรัดรูปเกินไป พอรัดรูปปุ๊บมันก็จะดูแบบรัดรูปเราดูแบบแน่นดูแบบโอ้โหแบบตันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคอก็ตันช่วงตัวก็รัดแน่น และที่สำคัญคือพอเรามีปัญหาเรื่องแขนใช่ไหมคะ เสื้อตัวเนี้ยมันดันรัดแขนอีก ก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นทรงที่มันดูหลวมๆหรือปลายแขนบานๆหน่อยมันก็จะดีกว่า แต่อันเนี้ยมันดันกลายเป็นทรงแขนมันจะเป็นตันๆนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยใส่แล้วจะทำให้ดูพังมากกว่าปังค่ะ อันนี้จะเป็น Don't นะคะ ไม่แนะนำค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้ากรณีเราเปลี่ยนเป็นคอกลมเหมือนกันนะคะ แต่เป็นลักษณะนี้สังเกตไหมคะว่าใส่แล้วก็จะดูดีแล้วก็ดูแบบหุ่นเข้าที่กว่า หรือว่าดูตันน้อยกว่าแบบที่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเคล็ดลับก็คือเวลาเราอยากจะใส่คอกลมนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าหนึ่งก็อย่าไปใส่แบบคอแบบคอกลมแบบเต๋อๆหรือติดๆนะคะ คือให้มันเว้าลงมาให้มันเห็นแบบเหมือนไหปลาร้าหรืออะไรเรานิดนึงนะคะ ส่วนแขนเนี่ยเมื่อกี้ลักษณะเป็นแขนดูสั้นใช่ไหมคะ แขนสั้นแล้วก็แถมเป็นแขนที่แบบรัดรูปอีก ก็จะยิ่งทำให้แขนเนี่ยดูใหญ่เน้นแขนใหญ่มากขึ้น ตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็นเราก็ใส่แบบปิดแขนขึ้นมานะคะ ถ้าใส่ปิดแขนก็จะอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแบบเออเหมือนปิดศอกนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น midi sleeve นะคะ sleeve ที่แปลว่าแขนเสื้อนะคะ อย่างตัวเมื่อกี้ที่มันเป็นคอเตอร์สีฟ้าเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น short sleeve ก็คือแขนสั้น ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นแบบแขนศอกหรือว่าแขนแบบเหมือนสามส่วน อ่ะ อันนี้ก็สามารถปิดได้นะคะ และตัวนี้ก็จะดูเพรียวกว่าตรงที่ว่า หนึ่ง ก็คือคอเสื้อเว้าต่ำลงมาใช่ไหมคะ เป็นคอกลมที่ต่ำ สอง ก็คือแขนเสื้อ อ่าปิดยาวเกือบถึงข้อศอก แล้วก็ที่สำคัญคือจะไม่รัดรูปตรงแขนมากด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ เรื่องเรื่องลักษณะของเนื้อผ้า คือเนื้อผ้าถ้าเป็นลักษณะทรงนิ่มๆไม่แข็งเกินไปเนี่ย ก็จะไม่รัดรูปเรามากเกินไปด้วย ใส่แล้วมันก็จะดูเพรียวกว่านะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าดูค่ะ หรือเรียกว่าควรใส่ค่ะ ค่ะ และนี่เราก็มาดูกันต่อเลยนะคะ แบบคอกลมเนี่ย ก็จะอย่างที่บอกนะคะว่าก็จะมีลักษณะดีไม่ดียังไงก็อยู่ที่การเราเลือกลักษณะของทรงผ้าแล้วก็ทรงสีด้วยนะคะ อีกประเภทหนึ่งที่อยากจะแนะนำไหมพรมอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นคอปีนหรือคอเต๋า ก็คือลักษณะจะคล้ายคอกลมแต่ว่าสูงขึ้นมามากกว่าคอปีนหรือคอเต๋า ก็คือลักษณะเหมือนจะเป็นแบบ เออเลยจากคอกลมขึ้นมาประมาณนี้ ศัพท์ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า turtle neck นะคะ turtle ที่แปลว่าเหมือนเต่าเลยอะค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยดูแล้วอาจจะเหมือนกับใส่แล้วจะอ้วน แต่จริงๆแล้วใส่แล้วจะไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราเลือกลักษณะของผ้าที่เป็นผ้าบางนะคะ แล้วเราก็ทรงคอปีนหรือคอเต่าเนี่ยมันจะทำให้ดูสูงชะลูดขึ้น ถามว่าจริงๆแล้วคอปีนแบบเนี้ยใส่แล้วมันจะดูเพรียวยิ่งกว่าคอกลมด้วยซ้ำ คอกลมอย่างที่บอกว่าเวลาหลักการเลือกเนี่ยเราก็ต้องเลือกคอกลมที่ไม่ติดคอมากเกินไป คือหมายถึงว่าให้ลักษณะเป็นคอกลมแต่ว่าเว้าต่ำลงมานิดนึงนะคะ ให้มันดูมีส่วนเว้าส่วนโค้ง และนี่นะคะก็คือแบบที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะบางคนบอกอุ้ยใส่แล้วเดี๋ยวจะดูตันดูอะไร จริงๆจะบอกว่าใส่คอเต่าหรือคอปีนนะคะ บางทีอาจจะดูเพรียวยิ่งกว่าคอกลมได้ด้วยซ้ำนะคะ แต่เราต้องเลือกคอปีนแบบลักษณะที่ไม่ได้แบบสูงหนาขึ้นไปจนถึงแบบคางเราเลยนะคะ ต้องเลือกเป็นลักษณะคอปีนที่เหมือนสูงกว่าคอกลมขึ้นไปนิดนึงนะคะ และเทคนิคการเลือกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเป็นเลือกแบบผ้าบางๆ คือสังเกตไหมคะว่าคอปีนมันจะมีหลายแบบ ถ้าคอปีนแบบเนี้ยคือคอปีนที่เป็นผ้าบางๆ แล้วก็เติบขึ้นมาไม่มาก มันจะดูเพรียวกว่านะคะ แต่มันจะมีคอปีนบางประเภทนะคะ ที่เราต้องเรียกว่าไม่ recommend หรือว่า don't เลยค่ะ ก็คือคอปีนแบบลักษณะที่เป็นแบบเหมือนคอพับๆไหมพรมหนาๆ นึกนึกออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลอง insert ภาพให้ดูด้วยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะลองแนะนำว่าแบบนี้เนี่ยคอปีนแบบนี้นอกจากจะใส่แล้วดูเพรียวเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือพอเราแขนใหญ่เนี่ย นอกจาก เอ่อใส่อีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ที่แนะนำไปตัวสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนครึ่งศอกไปถึงถึงศอก คือเขาเรียกว่าเป็น midi midi คือแบบระดับกลางนะคะ คือกลายเป็นว่าใส่ short หรือใส่แบบสั้นเนี่ยมันจะดูทำให้ดูแขนแขนใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าใส่แบบกลางก็จะดูแขนเพรียว อีกอย่างหนึ่งหรือไม่มีแขนไปเลย หรือที่เราเรียกว่า sleeveless นะคะ sleeveless ก็คือไม่มีแขน คือ ถ้าสมมุติว่าแขนเราใหญ่เนี่ย ถ้าไปใส่ครึ่งครึ่งกลางเนี่ย ก็จะดูแบบใหญ่ขึ้น ก็คือใส่แบบไม่มีแขนไปเลย หรือไม่ก็อย่างที่บอกว่าครึ่งครึ่งแขนไปเลยเป็นมันเท่าศอก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแนะนำอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแขนยาวเท่าเท่าเท่าข้อมืออย่างเงี้ยไปเลย อย่างนี้ก็จะดูเพรียวได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเป็นแบบสุดท้ายซึ่งเป็นแบบที่ recommend ที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นทรงแบบคอ V ค่ะ หรือเรียกว่า V neck นะคะ ตัว V V มาจาก V shape นั่นเองนะคะ V neck ก็คือเป็นทรงตัว V นะคะ ทรงตัว V เนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าใส่แล้วมันจะดูเพรียวกว่าพวกที่เป็นคอกลมหรือคอเต๋อนะคะ ถ้าถ้าเราจะใส่แบบคอสูงๆก็คืออาจจะเป็นคอคอเต่าคอปีนไปเลยให้มันดูเพรียวขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคอกลมก็อย่างที่บอกว่าใส่ที่มันดูแบบมีเว้าเว้าลงมาต่ำลงมาหน่อย ส่วนคอ V เนี่ยอันนี้จะหายห่วงเลยว่าคอ V จะใส่แล้วดูเพรียวขึ้นแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใส่คอ V ก็จะมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือต้องใส่แบบพอดีตัวไม่หลวมมากเกินไป สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเลยว่าแต่ละแบบนะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ ค่ะ และสำหรับแบบทรงนี้นะคะ เป็นแบบที่ Ford recommend ที่สุดเลยค่ะ ต้องเรียกว่า do ค่ะ แบบนี้นะคะก็คือแนะนำมากๆ ตรงที่ว่าเข้าคุณสมบัติแบบที่แนะนำทุกอย่างเลยค่ะหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะทรงคอ V ค่ะ คอ V มันจะทำให้ทรงคอเรานะคะ ดูไม่ตันแล้วก็ดูระหงมากขึ้นนะคะ อันที่สองนะคะ คือถึงแม้ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นแต่สังเกตไหมว่าจะเป็นทรงแบบไม่รัดรูป จะคือเป็นเหมือนบานๆหรือว่าแบบเหมือนเขาเรียกอะไรแบบเหมือนแบบมีมีบานออกทำให้มันดูมีทรงมากขึ้นอะไรเงี้ยทำให้แขนเราไม่โดนรัดนะคะ แล้วก็สังเกตไหมว่า ช่วงตัวเนี่ยจะพอดีมากเลย อย่างบางทีเวลาเราใส่ตัวที่แบบใหญ่เกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ดูตัวเราอะเอวหนานะคะ หรือแบบอย่างบางตัวเนี่ยที่เราใส่มันจะดูแบบทรงเล็กมากรัดรูปมาก มันก็ทำให้ตัวเราดูเป็นปล้องๆใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นแบบเข้ารูปแบบกำลังดีพอดี เนื้อผ้าก็คือดี เวลาเราสังเกตเนื้อผ้านะคะ ให้พยายามเลือกแบบที่ไม่หนาเกินไป ไม่บางเกินไปนะคะ ให้แบบจับดูพอดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นและความนุ่มนิดนึง แบบนี้จะใส่แล้วทำให้ดูหุ่นดีขึ้นด้วยค่ะค่ะ แล้วเราก็มาดูคอวีกันอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งคอวีเนี่ยโดยปกติฟอจะแนะนำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคอวีเนี่ยมันทำให้คอเราดูระหงอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตัวเนี้ยที่ทำให้ใส่แล้วไม่ดูเป๊ะปังเหมือนตัวสีฟ้าตัวแขนสั้นเมื่อกี้นะคะ เนื่องจากว่าทรงค่ะ ทรงมันเป็นตัวใหญ่กว่า สังเกตไหมคะว่าเวลาเราใส่ที่แบบดูเล็กเกินไป ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมันดูเป็นปล้องๆใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยใส่ที่ใหญ่เกินตัวเนี่ย มันก็จะดูตัวใหญ่แล้วมันก็จะบังเอวเราทำให้เห็นว่า เอ๊ะ เอวเรามันเล็กหรือมันหนานะ ก็ดูไม่ออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่พอดีตัวก็จะดีที่สุดนะคะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยตัวเนี้ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งมันเป็นคอวี แล้วก็อย่างที่บอกสองมันจะเป็นแขนแบบเป็นมิดี้นะคะ หรือว่าเป็นแขนแบบถึงศอกคลุมถึงศอกก็คือจะไม่รัดรูปแล้วก็ไม่ดูทำให้ดูแขนหนาหรือว่าโชว์แขนใหญ่ของเรานะคะ ตัวเนี้ยมีเทคนิคใส่ให้ดูดีก็คือ ถ้ากรณีเสื้อมันดูตัวใหญ่เกินไปนะคะ เราก็แนะนำว่าให้เอาเข้ากางเกงนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาเราเอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงเนี่ย ถ้ากรณีเป็นเสื้อ oversize หรือว่าตัวใหญ่นะคะ เราก็พอใส่ปุ๊บมันก็จะทำให้ดูมีทรวดทรงองค์เอวมากขึ้น แล้วหุ่นมันก็จะดูดีขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยแบบเหมือนแบบให้เราดูไม่ตัวตันตัวใหญ่เกินไปนะคะ เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่กับพวกเป็นกางเกงยีนเอวสูง หรือกางเกงขาสั้นกระโปรงเอวสูงประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วก็จะดูโอเคได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ไอเดียในการเลือกเสื้อผ้าไหมพรมนะคะ ในช่วงที่ระหว่างเรากำลังเก็บตัวอยู่ พอหลังจากโควิดซานะคะ เราก็สามารถแต่งตัวสวยๆออกไปพบกับผู้คนข้างนอกได้อย่างมั่นใจเลยล่ะค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะมีอะไรสนุกๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหรือ how to ให้ดูพร้อมกับภาษาอังกฤษสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ